ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการต่อบล็อกนะ ตอนแรกให้คุณสมัครอะไรก็ได้นะ ไออันนี้ผมก็ต้องเสียตังค์ซื้อฟรีๆไม่เก็บตังค์ซื้อนะแพง พอสมควรเลยนะ ผมไม่รู้มันเท่าไหร่นะครับเก็บตังค์ไว้วันไหนได้ก็เอานะก็ได้นะเออเนาะ เลื่อนเลย ของแท้นะ นี่ก็เป็นของแท้นะครับไม่ใช่เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เรามาสอนเทคนิคการต่อบล็อกเนาะ เออบล็อกก็ได้มาตึ๊บตึ๊บ ผมจะไม่ให้มือติดพื้นได้นะครับ น่าจะ ต้องประมาณนี้ได้ไหม เดี๋ยว เออไม่ได้ นี่ก็ปึ๊บ เล่นสกายวอลใช่ไหมให้มันตรงนี้ปึ๊บปึ๊บถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็จะ speed นะครับ ปึ๊บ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 เดี๋ยวสื่อผมถ้าบางครั้งมันก็ทำยากนะครับ เสี่ยงต่อการตายหลายชีวิตมากนะครับ แต่ไม่ต้องมันหนึ่งร่างต่อนะครับเออ ไปอย่างนี้ครับลงแบบ ลงจอดแบบ อ๋อ อุ้ยทำไมมันไม่ได้เนาะ ทำแบบวิ่งก็ได้นะครับแต่ก็ ถ้าบางครั้ง ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าผมจะลองทำอีกครั้งนึง ถ้าต่อค่อยๆต่อแบบช้าได้เลยครับไม่ต้อง รีบใครรีบมันก็ต่อแบบวิ่งเลยนะ วิ่งได้นะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะ ตรงนับ ก็ เป็นอะไรนี่ทำไมไม่ได้ครับ เสียงในไมค์ของมันก็แปลกๆด้วยนะ เออนะ เวลาผมลงคลิปผมก็จะเสียงแปลกๆไปนะครับ นี่นะนี่นะวิ่งอย่างนี้ได้นะ เออก็จะเร็วนะครับ แต่คนที่แบบว่าสุดจากจากชิวๆอ่ะ มันจะเหมือนกับกินชิวๆอ่ะ เออ เราจะรู้นะครับ เอา speed นี้กระจอกนะครับ เอา speed ที่มัน ไม่ต้องเอา speed นานนะมันกระจอก นี่นะต้องกิน speed อันนี้ใช่ไหม speed สามทีก็ช้านะครับ speed นี้กด shift เดี๋ยวมันจะทำให้นิดนึงนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  ไอ้เหรอครบแล้ว ก็อย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อ่ะ